อาจจะต้องรอความชัดเจนอีกเรื่องหนึ่งนะครับในนโยบายของรัฐบาลว่าจะเดินหน้าไปแบบไหนเรื่องของการกระจายอำนาจการจัดการตนเองนะฮะ
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่ภาคประชาชน ภาควิชาการหลายฝ่ายจับตารอดูท่าทีของรัฐบาลเศรษฐาทวีสินและพรรคเพื่อไทยนะคะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยหลายปัญหาเขาบอกว่าในระดับพื้นที่ภาพใหญ่นโยบายที่คลอดออกมาแก้ไม่จบ อย่างเรื่องฝุ่นท่านนายกบอกเป็นวาระแห่งชาติแต่ในพื้นที่มันมีปัญหาที่แตกต่างกันออกไปในรายจังหวัดรายอำเภอด้วยซ้ำค่ะ
ครับ
แถมตอนนี้ไปเจอนโยบายจากส่วนกลางไปครอบอย่างโครงการขนาดใหญ่แลนบริดจ์ที่เราเห็นกันรัฐส่วนกลางบอกดีคนในพื้นที่บอกไม่อยากได้
นะครับ
ตรงนี้แหละการกระจายอำนาจก็เลยถูกพูดถึงนะคะย้อนให้ฟังเพราะว่ากระจายอำนาจ 9 ปีแล้วคุณผู้ชมที่สะดุดไปล่าสุดมีความเคลื่อนไหวเมื่อวันที่ 23 มีนาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะเครือข่ายภาคประชาชนจังหวัดเชียงใหม่และภาคีขับเคลื่อนเชียงใหม่จัดการตนเองเขานำเรื่องพรบเชียงใหม่มหานครกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งเขาบอกจะจับมือร่วมกันทำร่างพรบฉบับนี้ขึ้นมาอีกครั้งโดยสาระสำคัญยังคงโจทย์เดิม 3 เรื่องเป็นโจทย์เดิมที่เคยคุยไว้ในปี 2555 ก่อนรัฐประหารทางเครือข่ายภาคประชาชนมองว่าเนี่ยแหละเป็นโอกาสดีที่จะนำพรบฉบับนี้กลับมาขยับเหตุผลหลักไม่ใช่รัฐบาลพร้อมแต่เป็นเพราะประชาชนคนเชียงใหม่พร้อมแล้วในตอนนี้ค่ะ
ร่างพรบเชียงใหม่มหานครซึ่งขับเคลื่อนโดยเครือข่ายจังหวัดจัดการตนเองสมัยก่อนนะครับเราก็ถือโอกาสอันดีเพราะว่าเราจะได้ รื้อฟื้นหรือว่า นำเข้ามาพิจารณาใหม่แต่เนื้อหาก็คงมีการปรับปรุงให้ทันสมัยทันยุคเข้าไป เน้นในเรื่องภาคเศรษฐกิจคือภาคธุรกิจเราก็จะสงสัยว่าแล้วทำแล้วตัวเองได้อะไรบ้างแล้วประชาชนก็จะมีส่วนร่วม ในการนำเสนอเนี่ยในการรณรงค์วันนี้ก็คือทำในภาคประชาชน นะครับเชียงใหม่เราเนี่ยเราก็จะเริ่มประชุมกันเราก็ได้20 คนแรก ก็มีเยอะหน่อย23 24 คนนี่แหละ เพราะการจะเริ่มรณรงค์รายชื่อเนี่ยเราก็ต้องยื่นขออนุมัติจากประธานรัฐสภาพร้อมหลักการเหตุผลไปว่าถ้าเห็นว่าเป็นเข้าข่ายหมวด3หมวด5ของรัฐธรรมนูญแล้วใช่ไหมนั่นก็โอเคให้ล่ารายชื่อได้ซึ่งก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับร่างพระราชบัญญัติได้ พอประธานรัฐสภาอนุมัติเราก็เปิด เดี๋ยวนี้ทำง่าย มีการลงทางออนไลน์ทาง hard copy อะไรได้หมด สมัยก่อนใช้สำเนาทะเบียนบ้านใครจะพกสำเนาทะเบียนบ้านมายังได้ตั้งเป็นหมื่นหมื่นชื่อใช่ไหมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่มันจะมีปัญหาอยู่นิดนึงก็คือว่าคือร่างพระราชบัญญัตินี้ยังมันคงถูกพิจารณาว่าเป็นกฎหมายการเมืองอยู่ในอำนาจของ นายกรัฐมนตรีเป็นผู้พิจารณาแต่นายกก็มาจากพรรคเพื่อไทยเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็ เคยมีการนโยบายหาเสียงในจังหวัดที่เขา แต่นี่ก็พร้อมแล้วเนี่ยใช่ไหมเราก็ได้
ครั้งนี้ก็คือ ภาคประชาชนคงจะต้องมา พูดคุยกันแล้วก็มีการขับเคลื่อนเรื่องนี้กันต่อเนื่องนะครับ ซึ่งเชียงใหม่เองสำหรับวันนี้เองก็เริ่มมาพูดคุยกันแล้วว่าเราอยากจะรณรงค์เรื่องนี้ต่อ ยังไงก็แล้วแต่อยากให้สิ่งนี้ <coughs> ยังอยู่ในการขับเคลื่อนของพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องนะครับ หลักสำคัญก็คือว่าประชาชนจะมีบทบาทในการกำหนด ทิศทางการพัฒนา ท้องถิ่น ทิศทางการพัฒนาจังหวัดอย่างไร ซึ่งจริงๆมันคือสะท้อนความลึกๆของการกำหนดวิถีชีวิตของตัวเองนะฮะที่ชัดเจน เพราะที่ผ่านมาเราถูกคนอื่นเนี่ยมากำหนดมาจัดการมาควบคุมมากำกับมีกฎหมายนู่นนี่นั่นนะครับ เพราะฉะนั้นเราถึงได้ยินเสียงบ่อยๆว่าเราอยากจะลุกขึ้นมากำหนดชะตาชีวิตของตัวเองนะครับรวมทั้งปลดล็อกพันธนาการต่างๆที่ถูกจัดการที่ถูก กดทับมาอย่างยาวนานอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นจริงๆถ้าเราจะดูกันแล้วเนี่ยมีทุกเรื่องนะที่กำลังพยายามขยับตัวในช่วงนี้ครับ
คุณผู้ชมครับจังหวัดเชียงใหม่เป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะครับที่มีการพูดถึงเรื่องการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นมาอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกับหลายๆจังหวัดใหญ่ๆนะครับอย่างนครราชสีมานะครับหรือจังหวัดขอนแก่นนี่ก็มีการพูดถึงเหมือนกันนะครับก็คาดหวังแหละครับจะเป็นนกลไกในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ทั้งเรื่องฝุ่นควันบ้างละเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับเรื่องของการศึกษาแล้วก็อีกหลายๆเรื่องครับคุณผู้ชมครับอย่างเรื่องฝุ่นเนี่ยแม้ว่าที่ผ่านมาจะมีความพยายามในการออกมาตรการที่จะออกมายกระดับพื้นที่แต่ก็มีแผนต่างๆแล้วก็งบประมาณที่ถูกออกมาถูกออกแบบมาจากส่วนกลางที่อาจจะต้องรอนะครับก็เลยทำให้การจัดการปัญหาเนี่ยมันไปไม่ถึงเป้าหมายนะครับย้อนไปก่อนหน้านี้ครับคุณผู้ชมครับเชียงใหม่เนี่ยเกิดแนวคิดเรื่องของการกระจายอำนาจโดยประชาชน
ค่ะ
ตั้งแต่ปี 2518 นั่นแล้วนะครับปี 2555 เนี่ยมีประชาชนในพื้นที่เขาร่วมกันยกร่างพรบระเบียบบริหารราชการเชียงใหม่มหานครแล้วครั้งนั้นเนี่ยมีการลงชื่อสนับสนุน 12,000 รายชื่อเสนอต่อประธานรัฐสภาครับโดยร่างพรบปี 2555 เนี่ยมีหลักการสำคัญเนี่ย3หลักการด้วยกันนะ
ค่ะ 1 ก็คือให้ยกเลิกการบริหารราชการส่วนภูมิภาค 2 ต้องทำการเมืองให้โปร่งใส และ 3 ต้องปรับโครงสร้างด้านภาษีค่ะ ซึ่ง 3 เรื่องนี้เป็นโจทย์เดียวกันกับร่างฉบับใหม่ที่เขาจะจับมือเดินหน้าทำด้วยกันหลังจากนี้นะคะ ซึ่งถ้าย้อนไปปี 2555 หลังประชาชน 12,000 รายชื่อ ลงชื่อยกร่างกฎหมายฉบับนี้ที่เชียงใหม่หลังจากนั้นกว่า 50 จังหวัดของประเทศไทยมีการรณรงค์พูดเรื่องนี้นะคะ ทั้งปัตตานีมหานครก็คุยกันระยองมหานครภูเก็ตมหานครด้วยคืออยากจะจัดการตัวเองในระดับจังหวัด
อืม ครับ อืม
ดูเหมือนตอนนั้นการกระจายอำนาจเบ่งบานอย่างมากตื่นตัวมีความหวัง
ครับ
แต่มันมาหยุดชะงัก
อืม
ในช่วงปี
ครับ
2557 เกิดรัฐประหารในตอนนั้นค่ะเป็นการรัฐประหารโดยคสช.ก็เลยส่งผลให้การเคลื่อนไหวเรียกร้องการกระจายอำนาจของภาคประชาชนไม่ราบรื่น
อืม
การกระจายอำนาจในช่วงหลังปี 57 คือหลังการทำรัฐประหารไปแล้ว
อืม
คนไม่กล้าพูดเรื่องการกระจายอำนาจแต่ใช้วิธีการจัดการในเชิงประเด็นโดยเฉพาะที่เชียงใหม่ชัดเจนที่สุด
ครับ อืม
คือในกลไกระดับพื้นที่ยังทำงานกันอยู่นะคะแต่ไม่ใช้คำว่ากระจายอำนาจเท่านั้น
ครับ
แต่เขาไปจัดการตนเองในด้านการศึกษา
อืม อา
เรื่องสิ่งแวดล้อม ก็ถือว่าเป็นการบ่มเพาะจนทำให้เกิดบรรยากาศณวันนี้ 23 มีนาคมที่เขาบอกประชาชนพร้อมเดินต่อ
ครับจนถึงยุคนี้สมัยนี้ก็มีการพูดถึงเรื่องของการกระจายอำนาจกลับขึ้นมาอีกนะครับถ้าจำกันได้นะครับรองนายกสมศักดิ์เทพสุทินนะครับก็มีการพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนี่เป็นระดับนโยบาย
ค่ะ
แต่ว่านโยบายในภาพรวมของรัฐบาลนะครับแต่ว่าพูดถึงนโยบายที่เขาใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งปี 2566 ที่ผ่านมาแหม